สวัสดีครับ ในยุคที่ใครๆก็พูดกันว่า ข้อมูลคือขุมทรัพย์มหาศาล แต่เคยรู้สึกไหมครับว่า ยิ่งขุมทรัพย์มันใหญ่ขึ้นเท่าไหร่ การจะเข้าไปขุดหามัน กลับยิ่งช้าลงเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับเครื่องมือที่จะมาพังกำแพงข้อจำกัดนั้นกันครับ นั่นก็คือ NVIDIA RAPIDS เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ต้นตอของปัญหากันก่อนเลย คำถามที่เชื่อว่าหลายคนในวงการ Data Science ต้องเจออยู่ทุกวันก็คือทำไมข้อมูลยิ่งเยอะขึ้น การประมวลผลมันถึงได้ช้าลงช้าลงทุกทีเลยนะ ภาพนี้อธิบายได้ชัดเจนมาก ๆ เลยครับ เรากำลังเจอกับช่องว่างที่มันถ่างกว้างออกไปเรื่อยๆ ดูสิครับ ไอ้กราฟเส้นที่พุ่งสูงปรี๊ดเนี่ย คือขนาดของข้อมูลที่มันเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณทุกวัน แต่ลองมาดูอีกเส้นหนึ่งสิครับ เส้นที่แทบจะราบเรียบไปกับพื้นเลย นั่นแหละครับ คือความเร็วของ CPU ที่มันโตตามไม่ทัน นี่แหละครับ คือคอขวดของจริง ที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ข้อมูลต้องนั่งรอ แล้วก็รอ นานขึ้นเรื่อยๆ และแน่นอนครับว่าพอมีปัญหาคอขวดแบบนี้ขึ้นมา มันก็ต้องมีคนคิดหาวิธีแก้ และนี่คือที่มาของขุมพลังใหม่ที่จะเข้ามาทลายกำแพงนี้ครับ NVIDIA RAPIDS นั่นเอง แล้ว RAPIDS คืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับ มันคือชุดเครื่องมือแบบครบวงจรเลย เป็น Open Source ด้วยนะสำหรับงานด้าน Data Science ทั้งหมด ที่ถูกออกแบบมาเป็นพิเศษ ให้ทำงานอยู่บนพลังของการ์ดจอ หรือ จี พี ยู ตั้งแต่ต้นจนจบกระบวนการเลยครับ หัวใจสำคัญของมันก็คือ การเปลี่ยนวิธีคิดในการประมวลผลไปเลยครับ คือแทนที่จะใช้ CPU ทำงานไปทีละอย่าง สอง อย่าง RAPIDS จะปลดล็อกพลังของการ์ดจอหรือ GPU ที่สามารถประมวลผลแบบขนาน คือทำอะไรพร้อม ๆ กันได้เป็นพันๆ อย่างในเวลาเดียวกันเลย นี่คือการเปลี่ยนเกมโดยสิ้นเชิงเลยครับ แล้วพอเปลี่ยนมาใช้ GPU แล้วมันเร็วขึ้นแค่ไหน คำตอบคือ เร็วขึ้นมหาศาลครับ สิบ เท่า หรือในบางงานอาจจะเร็วกว่านั้นอีก ลองนึกภาพตามนะครับว่า งานที่เคยต้องรันทิ้งไว้ข้ามคืน ตื่นเช้ามาถึงจะเสร็จ อาจจะเสร็จได้ในเวลาไม่ถึงชั่วโมง หรืองานที่เคยต้องนั่งรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง อาจจะเห็นผลลัพธ์ได้ในไม่กี่นาที โอ้โห นี่คือความเปลี่ยนแปลงที่จับต้องได้จริง ๆ เลยนะ เอาล่ะ พอได้เห็นถึงความเร็วที่มันน่าทึ่งขนาดนี้แล้ว ทีนี้เราลองมาเปิดกล่องเครื่องมือของ RAPIDS กันดูหน่อยดีกว่าครับ ว่าข้างในเนี่ยเขามีอะไรเจ๋งๆ ซ่อนไว้ให้เราใช้บ้าง ในชุดเครื่องมือนี้ก็จะมีไลบรารีหลักๆ อยู่หลายตัวเลยครับ ที่เด่นๆ เลยนะ ตัวแรกคือ cuDF อันนี้เปรียบเสมือน Library Pandas ยอดฮิตเลย แต่เป็นเวอร์ชันที่วิ่งบน GPU ทำให้การจัดการข้อมูลเร็วขึ้นแบบคนละเรื่องเลย ต่อมาก็คือ cuML สำหรับงาน Machine Learning อันนี้ก็เหมือนกับ Scikit-learn ที่เรารู้จักกันดี แต่เร็วกว่ามากเพราะใช้พลัง GPU ครับ แล้วก็ยังมี cuGraph สำหรับการวิเคราะห์กราฟหรือพวก Network ต่างๆ และ cuSpatial สำหรับงานที่เกี่ยวกับข้อมูลเชิงพื้นที่โดยเฉพาะเลย และจุดที่เรียกว่าเป็นไม้เด็ดที่สุดเลยก็คือ ความง่ายในการเอาไปใช้งานนี่แหละครับ เพราะว่า RAPIDS เนี่ยถูกออกแบบมาให้มีหน้าตาการใช้งานหรือ A P I ที่คล้ายกับ Pandas และ Scikit-learn มาก ๆ นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่านักวิทยาศาสตร์ข้อมูลเนี่ยแทบไม่ต้องไปเริ่มเรียนรู้อะไรใหม่ทั้งหมดเลย แค่ปรับแก้โค้ดเดิมนิด ๆ หน่อย ๆ ก็สามารถปลดล็อกความเร็วระดับ G P U ได้ทันที มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอครับ โอเค เรารู้จักเครื่องมือกันไปแล้ว คำถามต่อมาก็คือ แล้วในชีวิตจริงแหละ เราจะเอาเจ้าเครื่องมือสุดแรงพวกนี้ไปทำอะไรได้บ้าง ไปดูตัวอย่างการใช้งานจริง ๆ กันเลยครับ จริง ๆ แล้วก็คือครอบคลุมกระบวนการเกือบทั้งหมดของงาน Data Science เลยนะครับ ตั้งแต่ขั้นตอนแรกสุดเลยคือการเตรียมข้อมูล ไม่ว่าจะเป็นการ clean ข้อมูล กรองข้อมูล หรือแปลงข้อมูลขนาดมหึมาด้วย cuDF ไปจนถึงการทำ Feature Engineering เพื่อสร้างตัวแปรใหม่ ๆ ขึ้นมา แน่นอนว่ารวมถึงการเทรนโมเดล Machine Learning บนชุดข้อมูลที่ใหญ่มาก ๆ ด้วย cuML และอย่างที่น่าสนใจมากก็คือการวิเคราะห์กราฟค่ะ โดยเฉพาะการวิเคราะห์กราฟเนี่ย ลองนึกภาพตามนะครับว่า เราสามารถเอาไปวิเคราะห์เครือข่ายโซเชียลมีเดียเพื่อหาคนที่เป็นอินฟลูเอนเซอร์ตัวจริงได้ หรือเอาไปสร้างระบบแนะนำสินค้าที่มันฉลาดและซับซ้อนขึ้นมาก ๆ หรือแม้กระทั่งการตรวจจับการทุจริตทางการเงินที่มันเกิดขึ้นแบบเรียลไทม์เลย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่ RAPIDS สามารถทำได้ครับ โอ้โห ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมพลังของ RAPIDS นะครับ แต่ถ้าจะให้สรุปแบบเน้นๆเลย เอาแค่ สาม ประเด็นสำคัญที่ต้องจำให้ขึ้นใจเลย จะมีอะไรบ้าง ไปดูกันครับ นี่คือ checklist ง่ายๆเลยครับ ข้อแรก ประโยชน์หลักๆ ของมันเลยคืออะไร คำตอบคือการเร่ง speed ครับ เร่งความเร็ว workflow ของเราให้เร็วขึ้นแบบก้าวกระโดดด้วยพลังของ G P U ข้อ สอง เครื่องมือหลักๆ ที่ต้องรู้จักเลยก็คือ cuDF cuML และ cuGraph สาม ตัวนี้คือพระเอกเลย และข้อสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือ ต้องมองให้ออกว่าจะเอาเครื่องมือพวกนี้ไปปรับใช้กับโปรเจกต์ของเราได้ยังไงบ้าง และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายไว้ด้วยคำถามที่น่าคิดมากๆเลยนะครับว่า ในยุคที่ข้อมูลมันมีแต่จะใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น แล้วก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แบบไม่มีทีท่าว่าจะหยุดแบบนี้ เครื่องมือที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทำงานบน G P U โดยเฉพาะอย่าง RAPIDS เนี่ย มันจะกลายมาเป็นมาตรฐานใหม่ของวงการวิทยาศาสตร์ข้อมูลในอนาคตอันใกล้นี้เลยหรือเปล่า